โอ้ยโอ้ยมีใคร อืม อันนี้จะเป็นแม่น้ำงืมเนาะนี่เราอยู่กันที่แม่น้ำงืมเนาะเมื่อกี้มาแวะบ้านเพื่อนอยู่เอาไว้เปลือกหอยแครง สวยเนาะ นี่คือเปลือกหอยแครงอ่ะ อันนี้วันนี้ไม่มีแสงเนาะวันนี้ไม่มีแดด ปกติวิวตอนเช้าก็คือพระอาทิตย์จะขึ้นด้านหน้าก็จะสวยงามนะคะ วัดโพงอยวัดไอ้นั่นอ่ะบ้านอย่างก็ บ้านเวิร์นแคน ทุกคน เออ
ไหนไหนมุ้ยมาโชว์หน่อยมุ้ย
ส้มโอนี่ถ้าลูกมันโตใหญ่ต้นจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ลูกจับเต็มเต็มเลย เดี๋ยวมันจะมีรูนี่นี่มันไม่มีรูเห็นไหม แต่ใหญ่กว่าหน้า <laughs> นี่คือเรามาเยี่ยมหรือเรามาปล้น แบบนี้เขาเรียกว่ามาปล้นนะนี่ ตอนนี้เรามาบ้านคุณครูนะคะ คุณอาจารย์ คุณอาจารย์จำปานะคะ อันนี้เขามาฮอดบ้านเพื่อนแล้วนะ คุณเพื่อนที่เป็นคุณครูนะเป็นอาจารย์สอนนักเรียน
ตามห้องไว้
นักเรียนจะสอนมอปลายเลยเนาะเนาะป่า
ตอนมปลาย
เออ คุณครูสอนมอปลายวันนี้คุณครูกำลังเสร็จกับข้าวสู่กิน อันนี้อันพลปลูกพลไอ้นี่ของคุณครูไข่ไก่
วิ่งมาเลย
ไปดูไก่
นะไปเบิ่งไก่เบิ่งเบิ่งไก่คุณครูเป็นตาต้มไว้
อันนี้คืออยู่แบบ
เพราะไอ้นี่มันไม่กกไข่มันไม่ออกเป็นตัว
อันนี้คืออยู่แบบพอเพียง
อืมอยู่แบบพอเพียงหลังจากเซต
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
หลังจากเซตจากสอนนักเรียนกับมา นี่งานบ้าน
ไปกินไข่มันนี่นะ
ปลูกต้นมงต้นไม้เนาะก็นี่เพิ่นซื้อเป็นกิมไข่ฮะป่ะอันนี้เจ้าเลี้ยงแต่เก็บกินไข่มันซื่อ
แมน
อืมเพาะเป็นโตบ่ได้
นู่นเลี้ยงเป็ด
อืม บ้านคุณครูเป็นไง ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาติเลยดู ชีฝรั่ง ชีฝรั่งขึ้นตามตามดินไปเลยเนี่ย นี่ข้างบนก็เป็นมะเขือ นี่เอออิจฉาเพื่อนเลยเนี่ย เนาะหลังจากเสร็จจากสอนมาก็นี่ ทำ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักอะไรกินเองที่บ้าน นี่นะคะ รีวิวเพื่อนก่อน รีวิวเพื่อนครูก่อนหนึ่ง <laughs> อันนี้ป่าตลาดเลยป่าหา
มาที่จริงมันก็เป็นป่านั่นแหละ
ป่าธรรมชาติเนาะ
ป่าธรรมชาติ
เออ
ไว้ในตู้
มุ้ยทำอะไรมุ้ย
ส้มตำส้มต
ส้มตำตำส้ม อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเป็ดนี่ เป็ดเพิ่นก็เปิดน้ำให้อาบเพิ่นได้เป็ดก็ได้นี่ เมื่อกี้เข้ามาถึงน้ำไหลทวดทวดอยู่แต่แท้เอาคือเจ้าคือเปิดน้ำไว้คอยเปิดน้ำให้เป็ดอาบเพิ่นวะนี่
มาดูก็ค่อยไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
อืมคุณคุณครูอยากได้ลูก
ค่อยเฮ็ดทุกอย่าง
<laughs> คุณครูอยากได้ลูกไม่มีลูก
เฮ้ยสายทหารเขาแน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> เอาลูกอิจฉามาเลี้ยงอะลูกอิจฉาจะเอาลูกเอาผัวแล้วกันยังบ่ได้อยู่ <laughs> ลูกอิจฉาจะ
เสี่ยวเมียแล้ว
ลูกอิจฉาจะมีครอบครัวแล้วไอ้ลูกตัวยังไม่ได้อยู่
มันบ่สม
เขาต้มต้มปลาช่อนให้กิน
อ๋อปลาไปเตรียมมาไว้ก่อน
อืม
ก่อน
เขาก็เขาบอกโทรบอกเขาว่าไกลบ้านเขาไหมว่าจะแวะมาเขาบอกว่าพอจะแวะมาเขาไปซื้อของมาเต็มเลย
แซ่บเงา
ไหน
อันนี้ส้มตำตำส้ม อืม
ใส่น้ำปูน้ำ
อืมแซ่บอยู่แต่บ่เผ็ด โอ้ยโอ้ยมีไข่ อืม เอานี่ก็นานๆได้เห็นกันเนาะสามปีแล้วบ่ได้เห็นกันนะ
กับส้มตำอร่อย
อาหารธรรมชาติเนาะคุณเนาะ บักฮุ่งนี่ก็เด็ดจากต้นไม้บ่บักฮุ่งเนี่ย
เป็นป้างกินเลือดมันได้ไปเติมเลือดเขาว่าขั้นไอแห้ง
นี่นั่นเหลืองก็เตอะอยู่
กินข้าวเขาไม่พอต้นมงต้นไม้มะม่วงมะม่วง
ห่อเต็มที่เลย คือบ้านนี้ครบน่าจะครบกันต่อดีไหมเนี่ย ไม่อยากคบเจ้าแล้วคบมีแต่ขาดทุนอะ มาหาพี่เลี้ยงมาต้อนเพราะกินอิ่มเพราะห่อพร้อม คือใส่ชุดทหารยืนอยู่
เออเททหารยามเนาะ
เฮ็ดทหารยาม
โอ้ทานยาว
ทหารยามเอาไอ้
อืม
เป่าไปยืนคู่กันเนาะ
ถ้าเป็นถ้าไทยต้องเป็นจ่าเฉยนะคุณครูเดินมาเถอะ คุณอาจารย์ อันนี้ อันนี้มาเที่ยววัด วัดตรงข้ามเมืองปากเงิมเนาะวัดบ้านบ้านเนี่ยก็บ้านเบิร์นแคน
เวิร์นแคน
เมื่อกี้นี่ถ้าปกติเฮาบ่ขี่รถอ้อมเฮาก็ขึ้นเรือมานี่เนาะ ไอ้ป่านั่นเป็นอย่างเป็นท่านอาหารเนาะเป็นกระซังเป็นอย่างนะ อ๋อกระซังป่า อันนี้จะเป็น แม่น้ำงืมเนาะนี่เราอยู่กันที่แม่น้ำงืมเนาะเมื่อกี้มาแวะบ้านเพื่อนอยู่ฟากโน้นบ้านเพื่อนอยู่อยู่ฟากโน้นก็เลยขี่รถอ้อมมา ไต่สะพานมาอันนี้ถ้าเราลงเรือมาก็ได้มันก็จะใกล้ๆแต่ว่าเรือวันนี้เขาออกไปอยู่ท่าโน้นก็เลยไม่ได้เรียกแล้วก็แฟนเห็นน้ำมันแรงก็ไม่กล้านั่ง ดูบริเวณวิววัดนะคะวัดเวิร์นแคน วัดเวิร์นแคนเมืองปากเงิมนี่อ่าพาเจ๊มาแวะวัดเจ๊ชอบ แม่ใหญ่แม่เราแม่เราชอบ
อันนี้มันเป็นทำเป็นร่องนะ
ฮะ อืม
เธอมาดูนี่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 
ไหน
จะเอาไว้เป็นความทรงจ
ฮะ
เอาหอยแครงมาทำ
เอาไอ้เปลือกหอยแครง สวยเนาะ
อืม
นี่คือเปลือกหอยแครงเหรอ
เอาก็หอยแครงมามาจ้ำอ่ะ
เออ ก็คือแปะแปะแปะปูนเอา
ยิ้มยิ้มยิ้มงาม
อืมไอยิ้มสวยๆลูกลูกอย่าเบ่งอึงขึ้นมา
เพิ่นญาติน้ำดิ
ทำตัวเขมวหน่อยลูก
มันเก่งมันเก่ง มันเก่งมันสูง
<laughs> โอ้ยแม่ปลาเอ้ยลูกตัวใหญ่กว่าแม่ปลาแล้วอืม อันนี้วันนี้ไม่มีแสงเนาะวันนี้ไม่มีแดด ปกติวิวตอนเช้าก็คือพระอาทิตย์จะขึ้นด้านหน้าก็จะสวยงามนะคะนี่
อะไรเมีย
<laughs>
กินผักข้าวผู้เดียวเราก็ใส่แม่
อุ้ยธรรมชาติร่มรื่นดีจริงๆเนาะ อะไรลูก
ไอ้ตรงนี้เอาไว้เก็บผล
เอออันนี้คือนั่งอะไรเนี่ย
นั่งชิวดิ
นั่งชิว
นั่งเบิ่งนั่งสมาธิ
นั่งชมพระอาทิตย์ขึ้น ตกฝั่งไหนตกฝั่งโน้น อืม พระประจำวันเกิดหยกเองอันนี้พระเพิ่งจะสมโภชไปเมื่อวานเนาะ นี่โอ้ วัดโพงอยวัดไอ้นั่นน่ะบ้านอย่างก็บ้านเบิร์นแคน วัดบ้านเบิร์นแคนเมืองปากเงิมนี่สวย
หอเพิ่นพูดเพิ่น
หอเพิ่นกุดเพิ่น
เพิ่นเอิ้น
เออ กุฏิ กุฏิยทาน เธอดูกุฏิยทานเนี่ยสวยดี อ๋อมีพระอยู่ข้างใต้ต้นโพ น้องปอนดูเห็นไหม เขาหินประดับเห็นไหมน้องปอนเขาหินทำหลังคา อืม เออ
ซิมเบิ้งอร่อยชัวร์
ลูกอะไร
มะไฟ
ไฟ
ขอเก็บมะไฟหน่อย
เอาเก็บโลด
มะไฟมะไฟ มะไฟหวานมาแม่ ไม่ไฟหวาน
มักชมพู่เบิดนะตีบ่อยู่มันมันหักยุ่งขนาดไปเอาก็ได้นะยุ่ง
อืม เปรี้ยวหวานกำลังดี อันนี้ธรรมชาติจะลูกเล็กๆนี่ปลูกธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่เป็นป่ามะขามเลยเนี่ย พี่พ่อสบายดี เจอสบายดีพ่อป่า
สวัสดีครับ
หลังบ้านจะเป็นนอคานี่นะ ฮะ
ไปเก็บไป
จะเก็บยังเก็บบักแตง
เก็บมักแตง
โอ้ย
เพราะว่าพ่อพ่อจีฮื้อเมื่อนั้นแถบนั้นน่ะ
เอาพอคือสิฮื้อ มันเท่าแล้วโอ้มันเท่าละมันเหลืองหมดละ บักแตงมันแก่แล้ว
ใส่
เขาสิฮื้อที่มันยังมีหมากหลายอยู่เนาะ นี่เด้ นี่ อืม แตงล้าน
เออเอาเลยนะ
โอ้ที่พ่อโบเก็บไปส่งตลาด
โอ้ยส่งกับบุมีรถบุมีเหือ
มีเหือโอ้ต้องเอาข้ามเหือไปอีก
อืมได้ข้ามเหือไปอีก
ไปรถกับไกลอีกเนาะ ไว้กินเองมั่งปลูกไว้ขายมั่งขายมีคนซื้อก็ขาย
คันด้วยมันเป็นกระดานเส้นระบบต้องเอา
อืมมันบ่งามเนาะ โอ้หลายอยู่เด้มันใบมันบัง
มันหลายใบมันบังเด้
อืม <laughs> โอ้ย อีแม่เอ้ย เอาไปบ่ได้ได้ เอาไปบ่ได้แม่หลายโพดพุ่น
โอ้ดูดิ
<laughs> อีพ่อบอกว่า
ไอ้ป้าดูดิ
อีพ่อบอกว่าไปเทออกแล้วเอาเข่งไปใส่ไม้เพิ่นว่า
ได้เนี่ยแซ่บได้ปอกในมันนะ
นี่นะ อีพ่อบอกว่าเอาไปเทออกแล้วเอามาใส่ไม้เพิ่นว่า
อีหลีคันมีมีถุงอยู่ หน่วยบ่งามลูกก็จะเอาแม่เอาหน่วยอ่อนๆสิมันค่อย
โอ้บ่เป็นหยัง อืม
กินข้าวบ้านลูก
ถุงย้อน
<laughs>
ได้แก่แล้วลูกจะเอา
ม่วนอยู่แต่ว่ามาฮอดคำโพดนี่นะบ่มีเวลาเล่นซับนี่
มาค่ำเถอะ
เออ มาฮอดจำปากันเท่าไหร่บ่ายสองเนาะ
จุ่มเข้ากันอยู่พี่
กินข้าวอยู่พุ่นบ่สั้นกันข้ามมาพี่แล้วจำปา เออ
มือได้โอกาสดีมันแดด
อันนี้นะคือดึงดึงออกสิเลยว่ะแม่
ดึงเอาเทะสองใบสามใบนี่ค่อยเอา
หมาโอ้ย
แม่ไม่ได้
อย่างนี้เหรอ มันบ่มีอย่างให้กินได้นี่เอา
เราจะเอา
โอ้ต้องอ่านก่อน
เนาะซ้ำนี่นะกำลังแซ่บ
โอ้ก็โอ้ปอกกินหนอมันนี่หนอคา เหมือนหน่อไม้น่ะเธอ
ค่ะได้
เอาเหรอ
เออ
เออแล้วก็ว่าทำไมไม่มีหัว
หน่อไม้หน่อไม้เขาอยู่
นี่เขาปอกออกนี่ โอ้สิกะข้ามมาพี่หลักกันตั้งแต่พูดแล้วอันนี้มันคำเลยนี่ฮัน
อ้าวค่อยถามว่าข้ามมาบ่จะว่า
เขาโมโหเนาะ
ข้ามมามันอยู่บนได้ยังเนี่ย
สิไปแว่บุญนึงยากเด็กน้อย บุญนึงที่สิบได้ไปบ่บ่ได้ไปเดี๋ยวก็เบิ่ง
เออกระบูสีเดินมาเนาะ
คันสิมาจังซี่เราสิเกี่ยงอย่างมาจังไดเอาเหือก็บ่ข้ามได้ค่อยมาจังได
นี่
มาจะเศร้ามาเป็นมาได้ไง
บ่
มาวังฮอดพี่หนึ่งโมงสองโมง
ลูกมาดินหันสิบเอ็ดโมง ดินลูกซื้อดินอยู่อันอย่างโพ้นขามมาแม่อยู่บ้านโพ้นขามหัน แล้วก็เลยว่าเอ้าถ้าโพ้นขามอีกหน่อยหนึงก็สิฮอดจำปาแล้วก็เลยโทรหาจำปาอยู่เฮือนบ่ว่าซั่นจำปาว่าอยู่
ทางโคกขา
เออ
ก็มาซื้อดีอยู่หั่น
ซื้อดินอยู่หันทั้งโคกสาหัน แล้วก็เลยเลยมาหาเพื่อนห้างกันจะได้สาวรักบ่
หน้าขาวพ้น
คืออะไร
นอคานอคาไปลวกกินกับน้ำพริกนี่
ลุยมาเนี่ยลุยมา
นี่ นี่ ฝั่งโน้นมะเขือเหลืองเหลืองหมดแล้วมะเขือแก่หมดแล้ว บ่ค่อยมากได้เนาะเอานี่เอาแข่งไม่ใส่แล้วนี่
เบิ่งยังอย่างบัดนี้
บ่ค่อยมากได้เนาะเอาแข่งไม่ใส่แล้วนี่พูดยี่แม่ค่อยเต็มกะละมังแล้วมะเขือเหลืองเนาะ
เด้อันนี้มะเขือขาว
อืม
ไปย่ำใส่กับตีนงัวก็ได้
เออ
อืม
นี่แต่มันจะได้
เอ้ยในมุ้ยเด็ดมันแล้วไงนี่ไง
นั่นทำพันเหรอ
เอาไว้ไปทำพันธุ์ อ่าลูกเบอเริ่มเลย
มุ้ย
อันนี้ก็ปล่อย
เอาพูดจริงไม่ใช่พูดจริง
ก็ใหญ่กว่าหน้า ใหญ่กว่าหน้าดิเอาไว้ทำพันธุ์เอามา
เด้เด้หน่วยนึง
โอ้
มันเอาแก่นะ
นี่
ยังไป
อันนี้
หน่วยนะพุ่นเออ
อันนี้เขาก็ไปผ้าให้เม็ดมันแห้งอ่ะพอจึงเป็ดอันนั้นไว้
เออ
ตากให้มันแห้ง
เขาผ่าแล้วเอาเม็ดมันออกตาก
เอาเม็ดออกตากให้มัน
จะค่อย
แห้งแล้วจึงเอาไปปลูกเนาะ
เอาไปปลูก
โอ้
ไปปลูกที่ดินมึงนะโย
เอาอย่างหันเธอปลาโทษหน่อไม้ พูดอ่ะ หน่อไม้อย่างอันนี้เขาเอิ้นหน่ออย่าง
เราไผ่จีนหั่นเด้
หน่อไผ่จีน
แต่ว่าเอาตัวมันยาวมันจึงอ่อน
บ่ ฮะ วัยรุ่นทำสวนไปไหนเลยพูดนะต้นมะขาม ต้นป่ามะขามก็เยอะมากแล้วมะขาม
ของแม่หมดเลย
อืมที่ของเขาหมดจนติดนู่นติดงืมนู่น แล้วทีนี้ ป่ามะขามพอเยอะเขาเวลาอันนี้เขาก็เอามะขามมาแกะเม็ดเนี่ยนั่งแกะเม็ดออกทำมะขามเปียกขายนะ เนี่ย เศรษฐกิจพอเพียงของแท้เห็นปะ <laughs> ปลูกอะไรก็กินไม่ทันปลูกอะไรก็กินไม่ทันเยอะแยะไปหมดเลย
เหลือก็จึงให้ก็จึงขาย
เออเหลือก็ขายใครจะกินก็มาเก็บมาเอา
ใครจะเอาก็มาเอา
อืมแล้วก็ทำนาต่างหากอันนี้เฉพาะผลปลูกเนี่ยในบ้านเขาเนี่ย ถ้าที่อย่างนี้ถ้าปลูกคู่กันนะมีว่าไฟแล้วต้องมีนี่มีเงาะมีลองกองแล้วก็ทุเรียน
ใช่
เนี่ยมะขามต้นมะขามแกรื้อทิ้งก็ได้อืมแต่แต่ต้นมะขามเยอะมากเลย
สลับกันไปแล้วเนาะ ไม่ได้มะขามเก่าแก่แล้วแต่ว่ามันจะบังแดดเนี่ย
เออต้นมะขามเก่าแก่แล้วกินแมงแคงคือแห้งเธอ
นี่ว่ามือแดงเบิดแล้วนี่
ไหนไหนมุ้ยมาโชว์หน่อยมุ้ย
นี่ แมงแคง
โอ้ไม่เข้าด้วยตรงนี้มดเต็มเลยว่ะ ทั้งหมดหลาย
ไปไปทำอะไร
แมงแคง เอาไปคั่ว
เอากอก
คั่วแล้วก็ตำเจียว กินข้าวเหนียวร้อนๆอร่อย
อืม
อืม
อาหารออเดิร์ฟ
อาหาร
อาหารหลัก
อาหารอร่อย
ฮะ
นี่นี่นี่เอา
อาหารป่า
ยื้อเอายื้อเอานี่เนี่ยตกแล้ว
เดี๋ยว
นี่ใส่เหรอตก
นี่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  ส้มโอนี่ถ้าลูกมันโตใหญ่นี่ต้นจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ลูกจับเต็มเต็มเลย
แกก็ปลูกผสมอ่ะเนาะ
อืมส่วนผสมเลย กินมันแห้งเนาะถ้าตัวน้อยมันปีกมันยังบ่ทันได้แข็งก็บินบ่ได้
เออมันยังไม่มีปีก
และจะจับหม้อตา
อะไรแม่ มะละกอ
เออมะละกอไม่สั่งลงมาเล่ซ้ำไปแต่
ตรงคุณแม่ปลูกมะละกอครับ
เออปลูกมะละกอเบิดเลยแถวนั้น
กิน
อืมได้กินอยู่
กินแมงแคง เอาแมงแคงไปทำอะไรอ่ะ ตัวโน้ตจะไปทำแจ่ว
ทำเจียวให้กินกินไหม
อร่อย อร่อย อันนี้จะเป็นต้นมะอึกนี่มะอึกใส่ส้มตำอันนี้มันยังไม่สุก นี่ ยังไม่อึก มะอึกอันนั้นเป็นป้าหอมเปรย์เก้าแม่นบ่
ไอ้ที่เรากินนะใส่มันจะ
ที่ใส่ส้มตำอ่ะเปรี้ยวอร่อยกว่ามะเขือเทศน่ะปลูกหอมเปรย์ไว้เนี่ยเห็นไหมชีฝรั่งเนี่ยเห็นปะ
เปรี้ยวๆนะนะ อ๋อผักชีฝรั่ง
เนี่ยชีฝรั่งเนี่ยเพราะตอนฤดูที่ไม่นี่เขาก็ปลูกขายช่วงนี้มันปลูกไม่ได้เพราะว่าหญ้ามันขึ้นเร็วฝนมันลง
เต็มหมดเลยเนาะ
เนี่ยที่เป็นดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช่หมด
เออ
แล้วช่วงฝนมา ตอนที่ฝนมาเห็นไหมปลามันเก็บจีนายเต็มนะเพราะว่าเนี่ยมันจะเป็นไข่อย่างเงี้ยไข่อย่างเงี้ย จีนายอ่ะ
อันนี้จีนายตัวเด็ก
เออไข่จีนายมันจะอยู่ในใต้นั่นพอน้ำท่วมอ่ะมันก็จะขึ้นมาเต็มเลย
เนี่ยข่อยจีนายเนี่ย
เอาดิ
อืม ไม่ต้องเอาอะไรมาขูด
เหรอ
ต้องมีอะไรมาขูด เดี๋ยวมันจะมีรูนี่เห็นไหม
อืมเห็นไหมไม่รู้เห็นไหม
เห็นไหม นี่
คือสิโตใหญ่ได้หัน
ขุดเข้าไป พอกลางคืนมาระหว่างระหว่างช่วงหน้าฝนเนี่ย
แต่ถ้ามันไอ้นี่ไม่เยอะ
มันจะทำรูออกมาแล้วก็มาร้องอีอยู่ข้างล่าง
แต่เนี่ยร้องไงอะ
ไม่เอา
<laughs> อะไร
นักร้องใต้ดินนี่แหละเขาเรียกนักร้องใต้ดิน
นี่คือเรามาเยี่ยมหรือเรามาปล้น แบบนี้เขาเรียกว่ามาปล้นนะนี่
พอแล้ว โอ้
พอแล้ว
เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงข้าวยังไม่พอใช่ไหม
น่าก็ได้ลอยข้ามน้ำมัว
มากินข้าวบ้านเขาฟรีแล้วยังห่อกลับบ้านแล้วห่อไม่ได้ห่อห่อน้อยๆนะห่อทั้งสวนเลย โอ้ย
สุกแล้วติอันนี้
สุกแล้วนั่นน่ะ
อ๋อยังไม่ทันได้สุก
ใกล้แล้วน่ะ
ใกล้แล้วใกล้จะกินได้แล้ว ทิ้งไว้วันหนึ่งก็กินได้แล้วนี่
ลูกใหญ่เนาะ แต่
ยายแม่
เหรอ
อืม
อันนี้เขาจะห่อหมกกล้วยอีก
กล้วยหอม
กล้วยหอม
กล้วยไข่ค่ะกล้วยหอมมันเป็นกล้วยหอมทองแต่ว่ามันหักหนูใหญ่
ไม่กัน
เอาไปขาย
แดงนะ
นู่นแม่เอามะขามเปียกให้สองโลด้วยมั้งน่ะ
ฮะ
กันเข้ามา มาติดซอยแม่ เอามาขาเปียกกับลูกอย่าลืมเนื้อกิน
โดยขอบใจด้วย
เรียกเรามา
มะขามเปียกเหรอ
มะขามเปียกนี่แม่แกะไว้แล้วเนี่ย
ต้นมะขามที่ร่วงมาครับ
เนี่ยเนี่ยแม่แกะแล้วเนี่ย แกะตั้งแต่นู่นแล้วเนี่ย
เหรอ
อันนี้คือแกะแกะเม็ดแกะอะไรหมดแล้วเนี่ย
แกะเม็ดมันออก
เบิ้งเดี๋ยว
ประเทศไทยแบ่งขายถุงเล็กๆถุงเลยเท่าไหร่
ก้อน เนี่ยนิดเดียวเนี่ยสิบบาท <laughs> ประเทศไทยก้อนนิดเดียวสิบบาท ใส่ต้มยำยังไม่ได้หม้อหนึ่งเลย
โอ้โหเดี๋ยว
จะดูกระจกหลังยังไงล่ะคุณพี่
ไม่เป็นไร
เอาดูลงไม่ไม่ได้อยู่ดูกระจกข้างอะเนาะ
ได้อยู่
เบิ่งกระจกข้างเอา
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ไหม
เอาแข้งลงมาพี่ก็ได้
อืม
เออ
ของม่วงมาชิบุเล่วะ นี่แม่เข้าเมืองกันเด้อมันคำแล้วแม่เมืองกันเด้อสบายดี
บายดีครับ
ไว้มีโอกาสสิมาหาใหม่เด้อ เจ้าเจ้าไป
เอาไปตัวเด้อเออแต่โชคดีเด้อเจ้ากระไดดีดี